สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีมีนในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ก็ชาวราศีมีนเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยนะคะต้องเป็นช่วงที่มีเขาเรียกว่าตัวคุณเนี่ยนะคะหรือว่า เจ้าชะตาเนี่ยนะคะมีความเขาเรียกว่าในตัวของตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นครูเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ใหญ่นะหรือเป็นคนที่ชอบศึกษาชอบเรียนรู้ คือชอบ พัฒนาตนเองนะคะหรือพัฒนาเรื่องขององค์ความรู้พัฒนาในเรื่องของศักยภาพของตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะชาวราศีมีนเนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็น คนที่มีศีลธรรมมีคุณธรรม นะคะหรือชอบปฏิบัติธรรมชอบไหว้พระสวดมนต์จิตใจมีเมตตาสูงนะคะแล้วก็ดวงเนี่ยนะคะบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ เรียนรู้อะไรที่แปลกๆใหม่ๆได้เรียนรู้หรือได้วิจัย ใน ศาสตร์ใหม่ๆเกิดขึ้น นะคะหรือได้ทดลองได้บุกเบิกได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับความรู้นะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่าชาวราศีมีนเนี่ยคุณมีคุณมีโอกาสที่จะมีเวลา คือเป็นช่วงที่ทบทวนตัวเองด้วยแล้วก็มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นหรือเป็นช่วงที่โลกส่วนตัวสูงอยู่กับตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำงานหรือหยิบจับทำอะไรเนี่ยคุณจะโฟกัสไปในเรื่องของตนเองเป็นหลักโฟกัสในเรื่องของความปรารถนา โฟกัสในเรื่องของความต้องการของตัวเองเป็นหลักนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนเนี่ยจะ แสวงหาในเรื่องความมั่นคงมั่นคงของชีวิตหรือเป็นช่วงที่คุณจะวิ่งเข้าหาความสำเร็จ วิ่งเข้าหาโชคลาภนะคะวิ่งเข้าหาโอกาสดีๆนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะของเดือนพฤศจิกาเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนมีโอกาสดีๆเข้ามา ให้กับตัวคุณเองนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะไขว่คว้าในโอกาสที่ดีตรงนั้นด้วยเช่นกัน นะคะจะเปิดช่องดวงชะตาเนี่ยจะเปิดช่องทางหรือเปิดมันมีเหตุเปิดช่องอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณได้หยิบจับให้คุณได้ทดลองให้คุณได้เรียนรู้หรือปัญญา ปัญญาความคิดแนวความคิดปัญญาญาณบางอย่างเนี่ยมันเปิดช่องของมันเองทำให้คุณเนี่ยได้ ได้ลองลงมือทำได้เรียนรู้ได้กล้าที่จะลองผิดลองถูกจะเป็นในลักษณะนี้นะคะซึ่ง ล้วนๆแล้วเนี่ยมันจะต้องดีกว่าเดิมนะคะ ส่วนในเรื่องของเงินเรื่องเงินเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าท่านใดที่เกิดราศีมีนแล้วคุณมีรายได้จากต่างประเทศมีรายได้จากต่างถิ่นแดนไกลมีรายได้จากความเป็นความตาย นะคะ จะดีจะขยับตัวดีขึ้นการเงินที่มาจาก ตรงเนี้ยที่กล่าวไปเนี่ยจะขยับขยายจะเติบโตดีขึ้นนะคะ แต่ กรณีที่ท่านใดเนี่ยไม่ได้มีรายได้จากต่างประเทศ หรือไม่ได้มีรายรับจากต่างถิ่นแดนไกลใดๆ ต้องบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยมันมีความผันผวน มีความไม่แน่นอน มีความตึงเครียดในเรื่องของการเงินการทอง หรือมีเรื่องให้ มีการเขาเรียกว่ามีเรื่องประหลาดใจหรือ จะเรียกว่าการเงินการทองบางอย่าง ถ้ามันได้มันก็ได้มาแบบกระทันหันได้มาแบบแปลกๆได้มาแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว แล้วก็อีกกรณีหนึ่งถ้ามันจะเสียเงินเนี่ย มันก็เสียเสียเงินออกไปโดยที่คุณ ไม่ตั้งใจให้มันจะเสีย ไม่ทันตั้งตัวว่าจะมีการเสียเงินในลักษณะนี้ มันก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ เรื่องเงินเนี่ยก็คุณเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะบุกเบิกช่องทางในเรื่องของการเงินใหม่ๆ มีรายได้มีช่องทางการเงินที่นอกเหนือจากเดิมๆนะคะ ถ้ามีช่องทางการเงินอยู่หนึ่งช่องทางก็มีโอกาสที่จะมีช่องทางที่สอง หรือถ้ามันมีหนึ่ง สองแล้วก็จะมีสาม สี่ไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมีโอกาสหรือมันเป็นช่วงที่ ทุกอย่างเนี่ยคือเป็นช่วงที่ดวงชะตาเนี่ยจะได้รับโอกาสดีๆแล้วกันนะคะ แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนจะขยันขันแข็งเป็นอย่างมากในการหาเงินหาทองและงานเนี่ยนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรดำเนินการใดๆเกี่ยวกับงานเนี่ย จะสามารถที่จะแตกแขนงทางการงานนั้นๆเกิดขึ้นได้ งานที่ทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัว นะคะ งานในลักษณะที่คุณทำเนี่ยสามารถที่จะแตกขยาย หน้าที่ตรงนั้นนะคะ แตกขยายในเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยคือถ้าทำงานบัญชีเนี่ยคุณถนัดอยู่แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะ ทำเป็นธุรกิจของตัวเองหรือแตกขยายหน้างานไปเรื่อยในเรื่องของงานตรงนั้นนะคะ แตกหลายๆผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างหลายๆตัวเลือกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือมีงานคู่ขนานเกิดขึ้นด้วย แล้วก็ดวงก็ยังบอกว่า ชาวราศีมีนเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ยก็เป็นช่วงที่ เขาเรียกว่ามันจะมีความราบรื่นมากขึ้นในการทำงานนะคะหรือคุณทำอะไรเกี่ยวกับงานเนี่ยคุณจะได้รับการอุปถัมภ์มีคน เข้ามาช่วยเหลือหรือว่ามีคนเอ็นเอ็นดูใน ในที่ทำงานได้รับการอุปการะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือจะเรียกว่างานที่ทำเนี่ยมันค่อนข้างจะดำเนินสะดวกดำเนินราบรื่นมากขึ้น นะคะก็งานเนี่ยก็ต้องอยู่ในมุมที่ดีด้วยเช่นกัน นะคะหรือมีความสะดวกสบายทางการงาน อาจจะทำงานโดยที่แบบมีคนให้การช่วยเหลือตลอดไม่ไม่ไม่ค่อยมีเรื่องที่จะต้องเครียดอะไรมากถ้ามันมีความเครียดหรือมีปัญหาในในทางการงานเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันจะผ่อนคลายลงอย่างนี้ก็ได้นะผ่อนคลายขึ้นนะคะ แล้วก็ดวงก็ยังบอกอีกว่าเรื่องงานเนี่ยนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีมีนเนี่ยคุณต้องทำอะไรเกี่ยวกับงานต้องอยู่เบื้องหลังคนอื่น จึงจะดีนะคะ คือให้คนอื่นออกหน้า เราอยู่เบื้องหลังเราเป็นคน support เราเป็นคน อุปถัมภ์หรือเราเป็นคนอยู่เบื้องหลัง นะคะ ในทางการงานเนี่ยจึงจะดีที่สุดนะคะ ดวงบอกมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ จะแปลอย่างนึงว่าชาวราศีมีนคุณมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนถิ่นฐาน เปลี่ยนที่ทำงานก็ได้นะ มีการย้ายย้ายเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของหน้าที่การงานเกิดขึ้น เช่นถ้าทำงานอยู่ภาคกลางก็มีโอกาสที่จะย้ายไปทำงานอยู่ภาคอื่นๆ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็จะแปลอย่างหนึ่งว่าถ้าทำงานอยู่ถิ่นเดิม นะคะ มันก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาหรือมีเรื่องยุ่งยากมีความจุกจิกใจในในสังคมนั้นๆที่ที่คุณเผชิญอยู่นะคะ แล้วก็สุขภาพเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับสายตาความดันไมเกรนหลอดเลือดให้มากๆนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยเป็นไปได้ในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะ คือ ถ้าทำงานแบบ ไม่สุงสิงไม่ยุ่งกับใครเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีแต่มันคงเป็นไปได้ยากนะคะ เพราะว่าดวงเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของงานที่มันทำเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนต่างๆเนี่ย มันเรื่องงานมันมีโอกาสที่จะมีปัญหาได้สำหรับการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือคุณงามความดีของคุณเนี่ย เขา บุคคลอื่นเนี่ยเขาไม่มองเห็นคุณงามความดีของคุณ นะคะ เมื่อไรก็ตามที่คุณไปทำงานร่วมกับผู้อื่น นะคะ มันจะมีเหตุให้คุณต้องถูกมองคือคนอื่นเขาอาจจะมองคุณลบๆจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แต่เมื่อไรก็ตามที่คุณทำงานตัวคนเดียวทำอะไรเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยมันมันก็จะมีโอกาสที่ดีกว่าเดิม นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่รากดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ อันนี้พยากรณ์เพียงภาพรวมเท่านั้น แต่ทำอะไรก็ตามคนอยู่เบื้องหลังผู้อื่นจึงจะดีนะคะ วันนี้ฝากกดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ